หมดเลย
ดูดิ
เห็น
โอ้
ปะ
โอ้โอ้
ปะแล้ว
โอ้ดูดิ
เราดูมันปั๊มต่อนะ
ดูดิ
เราดูมันปั๊มต่อนะ
ดูดิ
เราดูปั๊มมันปั๊มต่อนะ
ลองเหี้ยควาย
ดูดิ
พอมึง
ดูมาดิดูมาดิดูมาดิ
ลองเลยที่ร้อยหายอ่ะ
ดูมาดิ
ดูมันดูมัน
ดูดิดูมาดูดิ
เห็นปะ
โอ้
ดูดิ
นั่นแหละเสียงกูยิงพ่อมึงตาย WOC This is how we do it บอกไปก่อนกูพอตัวนะ AJ ยังยอมรับทั้งแบงค์บาทในกี่ตีในสัตว์มึงเข้ามาลองนับเอากูติดเงินมึงเหรอเออฟังดูแล้วกูว่ามันแปลกดีก็เพราะพี่เคิลมึงฝากกูมาบอกมึงในเพลงอย่าเสือกมาเนียนและแดกฟรีลิขิตฟ้าหรือจะสู้มันนะคนมึงเป็นแค่ยามอยู่โรงแรมทำไมถึงตอแหลต่อหน้าสาธารณชนมึงบอกไอ้แทนนะช่วยเคลียร์กับแฟนเพราะเขาทะเลาะกันลับหลังมึงจีบเมียไอ้แทนปลูกกระหล่ำก็ดีอยู่แล้วมึงอยู่ต่ำๆก็ดีอยู่แล้วสักถ่ายรูปตำพ่นควันเพิ่งดูดเป็นเมื่อปีที่แล้วขยับเข้ามาใกล้ๆกูจะได้สอนมึงถูกกูสอนน้องกูอีกไหมมันถึงได้สอนมึงดูดเอาให้เข็ดเอาให้หลาบกูไม่มีเมตตาแล้วคนเขารู้ไหมมึงชักดาบเอาของไอ้เบสมามึงบอกที่บ้านมาทำงาน security ทำไมไม่ใส่ชุดยามไปประกวด Academy ล่ะอย่ามัวแต่หมกอยู่ในกะลาแล้วใครเขาติดเงินมึงกูขับเชฟโรเลตมึงขับเมดนางพญาเฮียทั้งหน้าตาคงไม่มีใครที่เกินมึงอะคุย
ผู้ชายไม่ใช่ลูกผู้ชาย
มึงมันลูกตุ๊ดไอ้สัตว์
เป็นแค่ fake ass rapper no no ไม่ใช่ลูก
มึงบอกมึงซี้กับไอ้แดนก็โทษทีมึงฟังเขาออกสักกี่คำไอ้แดนดีนะเพื่อนกูแต่ที่มึงซี้สงสัยจะแดนบุรีรัมย์เอาให้สะใจมึงอยากจะไฟกูทั้งที่คอนเสิร์ตกูงานเดียวนั่นรายได้มึงทั้งปีมึงมองว่าเปิดร้านจิวเวลรี่อยู่เวิร์เทรดสงสัยต้องทำความเข้าใจใหม่แล้วมึงจะอายไปทำไมที่ครอบครัวและรากเหง้ามึงเป็นไทยใหญ่พูดไม่ช้าอะแต่อยากชนะอะมึงมันขยะแถมยังห่วยทั่วถึงกันทั้งคณะพยายามยังไงก็ไม่ชนะว่ะเด็กแต่แดกมาม่าอยู่หน้าคอมมีปัญญาแค่จับเมาส์เหมือนที่ไปขออาศัยไอ้จอมแต่ซื้อขโมยโทรศัพท์เขามึงโง่หรือเปล่าสักโทรไปถามพี่ต้นจะเอาไปขายที่ไหนดีสันดานเหี้ยแบบเนี้ยกูถามหน่อยมนุษย์มนาธรรมดาที่ไหนมีมึงมันสัตว์นรกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
มึงอะมันต่างดาว
มันเป็นแค่ fake ass rapper no no ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
กับเอามึงไปแบก
ไม่ใช่ลูกผู้ชายอย่างมึงมันเป็นแค่ fake ass rapper no no ไม่ใช่ลูก
ไปขอยืมห้องไอ้นุกสึกไปขโมย MV แล้วมึงเป็นคนอยู่หรือเปล่ากูสุดจะเอียนเต็มที่ไปโพธนาบอกมึงเคยอยู่ Invaders กูนั่งอยู่ข้าง SG ก็ถามกูไอ้เหี้ยนี่ใครเหรอไม่ว่าจะ O M E M O E O U C จะเปลี่ยนกี่ชื่อมึงก็ยังอ่อนอยู่ดีกู WOC ชะโงกดูเงามึงน่ะแม้แต่แพนเค้กก็ไม่เอามึงแคปรูปกองวิวใน YouTube แต่เสือกลืมปิดแท็บวิธีโกงวิวแบบอย่างง่ายจะตอนแหลก็เสือกไม่เนียนไอ้เหี้ยแม่งอย่างควายพอเพลงจบรับรองมึงต้องรู้สึกว่าอยากตายมึงลูกตุ๊ดแน่นอน we all know เมียมึงลับหลังก็เหมือนสไปร์ในฮอร์โมนมันไม่ใช่แนวของกล้องแนวนี้นะกล้องไม่คล่องแล้วมึงเป็นโรคจิตหรือเปล่าถึงขังเมียไว้ในห้องสัตว์
ไม่ใช่ลูกผู้ชายอย่างมึงมันเป็นแค่ fake ass rapper No no ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะไม่ใช่ลูกผู้ชายอย่างมึง